บายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนสุหมองสุบอน มื้อนี้ก็พบมาพ้อกับช่องบ่าวโมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวต้ากับบ่าวมีดเพิ่นสิขึ้นมาคุงพี่น้อง
บ่าวต้ามา
ต้นมะคุงอยู่
สิมาคุง
เออ มาคุงอยู่เฮือนเจ้อัมราพี่น้อง
ขึ้นต้นมะคุงเจ้
มาบุกเบิกบ้านเพิ่น มาสี่หนุ่มพี่น้องเอ้ย
สี่หนุ่มเลย
กินช้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่มกับสี่หนุ่มพี่น้อง
แม่นแล้วครับ
มันบุกมาหยังล่ะ
จักก็ยังบ่ฮู้
มาสากแบต
มาสากแบตบ่ ไฟดับ มาพี้ไฟก็ดับคือกันพี่น้องเอ้ย
สองสามหมากเนาะ
เออ
สองหมากก็พอ
สองหมากก็พอ
ปลาตัวสองหมากว่าซั่น
เอ้า มันระดับ
แม่น้อง
หมากใหญ่ครับบ่เอาได้
ว้า แม่นปู เออ ตัวพี่น้อง
สวนเพิ่นก็มี
สวนเพิ่นก็มีครบหลายอย่าง ป้าตัวพี่น้อง ผักเพิ่นงามเหมือนกัน ผักเอ็นผักขะแยะบ่ เพิ่นว่า
เสีย ถือเอา ผักขะแยะ
เอามีด
ป้าแล้วให้เก็บผักขะแยะ ป้าแม่น้องเทน
เก็บนี่
ป้างามเนาะ ใส่แกงหน่อไม้แต่ละกำ
แม่นนี่เนาะ ผักขะแยะ
เออ ผักขะแยะ
แม่นกระดมมือ
แม่นผักคำปอบ่
บ่
ขอแน่เด้อ เอ้ย
โอ้ย
เสียงเจ๊
นี่เดี๋ยวเสียงเจ๊เพิ่นพี่น้อง โอ้ ขนาด แม่นเอาหัวเอาเด้อ เอาไม้ไก่ขึ้นซื่อๆ เอามีดที่บ่ฮู้
ปลาตะ ปลาใหญ่เลยปลาลุงเอ้ย
ได้ผัก
ผัก
มะแยะ
ผักมะแยะ โอ้ย ผู้สาวเพิ่นเฮ้ย ผู้สาวเนี่ย
อย่าลืม
สาวบ่
เออ สาวปาน เราไม่เห็นเดินพี่น้อง มากับสี่หนุ่ม
สี่หนุ่มนี่ก็นี่ตาเลยแค่ไหน
มาบ้านเจ๊เพิ่นพี่น้อง
ลักผักให้แน่เด้อ เสียงปกไว้ก็ได้เนาะ
เออ ปกไว้แล้ว
ปกบ่ให้มันคุ้ม
แม่ ป้าตัวพี่น้อง บ้านเพิ่นงามขนาด
งามเลยบ้านเพิ่น
เออ
หลังใหญ่
บ้านหลังใหญ่งาม
ต้นไม้เต็มเลย
เนาะ บรรยากาศดี
ดอกบัว
ดอกบัว ป้า ดอกบัวงามเลยพี่น้อง มีปลาอีก
ปลากัดมีอยู่นะ
ปลาหางนกยูง
เหมือนปลากัด เหมือนปลากัด
ปลากัดบ่อยนะ ปลาหางนกยูงนี่
หางนกยูงบ่
เออ ปลาบ่เห็น มันมืด
โอ้บาโท
โตหลังจากบ่าวตาไปเด็ดหลักหมากหุ่งเขาเจ้ามา
เออ
ไปลักมากุ้ง
เวลา
<laughs>
บ่ได้แต่บุกแต่บ้านได้บุกฮอดครัวเพิ่นไปเลย
บุกหอดครัวบุกหอดสวนมาคุง
เลื่อนเลยพี่น้องเอ้ย
โหดหะอีหลีมาไฟจนดับความ
สุดยอดไปเลย
พื้นแห้งเลย
รุนแรง
มาโดยความรุนแรง
กินไฟอยู่เลยแรงโพด
โอ้ มีดเป็นกระขากเลย
บ่าวตามีน้ำมาแนวใด
ยอด ฮะ
น้ำของบ่าวตา
สายยา
ตายาเจ้านั่น
น้ำผลลูกอ่อน
น้ำบ่รู้นะ
พ่อไอ้เด้ พอลูกอ่อนว่า แล้วแนะนำสื่อนะพอลูกอ่อน
เอา มาตะไปเลยเลาะมันลอกง่าย
กำลังมาเห็นผู้สาว
อืมไป แล้วมันเอามือไปได้เหรอ
<laughs> เดี๋ยวพาตัวแนมเลยเนาะ
มันจะแน่ว่ามือไปแล้ว
อยากไปทอดกล้วยซอยเด้เนาะ
ไป
ไปทอดมัน
ถอดมัน
ถอดมันแล้วบ่จะมาถึง
โอ้ ย
โอ้ยจะมาถึง
เห็นว่าไง
โอ้ยนี่มั้ง
อืม
เออ
เดี๋ยว
เขาสิลอกเป็นเดี๋ยวมันนอน บ่เข้าเฮ้ยตัวนี้เว้ยตัวนี้บ่เข้า
ใครจะเป็นคนตำบัดนี้
ฝีมือบ่าวโมอย่างนี้เราตำแซ่บเมื่อคืน ตำกันคนละหน่วยไปเลยกันนะ
มือ
โอ้โห ว้าต่อ
คนละโคกกันเลย
เบิดแรกกันเนาะแล้วก็จะมาบุกจังหวะมาบุกอะไรเนาะ
แม่นเลย
บ่าวตาเป็นส่วนตำแข่งไปเลยแต่เพิ่นไม้
มาแห้งเลยเนาะ
เออ
ว่าแบบนี้
ตำแข่งกันไปเลย
เอาแข่งกันไปเลยว่าอะไร
ประลองความแซ่บเพิ่นว่า
ระวังนะโคกเก้เตะ
นะ
<laughs>
ตามแม่งเลย
โคกไม้ยังบ่เหลืออยู่ความแห้ง
โคก
เป่าเป่า ไปคนละเพียง เจ้ามือหนายามากยาเด้อ
จะก็ซื้อโคกซื้อสากมานำ
มา
อืม
มาเลยสิบอย
มาจุดหายว่ะ
บ่เป็นหยังเห็นเจบอกเขาก็มาคือเก่า เขาบ่ย่าน
นะครับยัง
บ่ยากนี่
มันยังบ่เป็นครับ ตอนใหญ่
เอาแต่ถนัดเลยขูดก็ได้ ทั้งนี้
ตอนนี้บ่าวตากำลังลงมือทำการซัก
แม่ละ ย
<laughs>
ำมาคุมเบิ่ง
สะ
ว่ามาบ้านเจหิวเขาต้องจัดการเอง
น่ะหิวข้าวบ่
แม่ละตอนนี้ท้องห้องจะลวกจะลวก
ก็ได้ว่าโอ้เลยก็ได้
ถึงไฟสิดับแต่ท้องบ่ดับเลย
เดินทับ ต้องทับเดินเลยชอบวะ
กล้องทับต้องเดินในท้อง มาบ้านเจกับไฟดับไปเลยเขาก็ต้องกินเขาก่อนจังมื้อนะ
ว่า
อืม <laughs>
มาเพิ่งอาศัยน้ำเจไฟบ้านเจก็ดับคือกันบาดก็เลยแจก
บ้านเฮามาแล้วจักปานนี่
ได้เลย
บ่ส่ง
ยันสลับกัน
บ่ส่งหรอก
เพิ่นบ่มาแลง
เอาไปเฮาเขาในเมืองเลยเนาะไปโหลดคลิปอยู่ในเมือง
โอ้
ว่า
ว้า
ไม่รู้คิดอยู่ในเมืองหูอันนี้
แม่แล้ว
ไปคนในเมืองดับอีกเลยเว้ยนี่แหละบาดนี้
เออ โหดหาย
บ่ได้
จองตั๋วไปมาเลเซียไปเลย
ว่า
มาจองตัวมาเลยเสีย
เพื่อไปโหลดคลิป2คลิปก็มา ว่าโน่ว่ามวนกันซื่อๆดอกคุณลุง
จัดไป
คิดว่ายุ่นไป
โซ่ฝีมือเลยสองคนเนาะคนละโคก
คนละโขกมีจะโขกนี่สองว่าจะเอาโขกไม้ก็เอาโขก ให้บาวต้าเอาโขกไม้เพิ่นแล้วทุนแห้งนะ
อันไหนก็ได้
โอ้เบิ้งนี่มักพริกก็เต็มเหลืองแดงจุกอยู่ คนว่าเลยนี่
นี่บอกป้า
เอ อตะขบเลย พริกมักนาวมักเล่น
โคกเบิดเลย
โอ้
ครบบ่
ครบ
ครบกับเจบ่
<laughs> บาวต้าอันหันหลับได้เบิด
ได้เบิด
โอ้ย
สุดยอดนะความเผ็ด
สุดยอดบ่บาวต้า
แม่น
แซ่บบ่
พี่น้องฝีมือเจ๊
สวัสดีค่ะพวกอเมริกากิสคาราสนีทองทุ่งสวยรวยมากมีใบลงลงตุ๊กตาบราสายมีแต่สวยรวยมากมีใบลงตุ๊กตาบรานะคะก็สวยกันอย่างคนสร้างนะบริมี
สวัสดีจ้า
เริ่มเลยล่ะ
กูเริ่มจะสร้างมึงกับแบบนี้ละ
เราบ่หยุด กินข้าวจ้ากินแล้วเลยล่ะค่ะ
มันไม่ได้มี ไปได้นะฮะในมันกู
กลับเข้ามากินใหม่ละค่ะเพราะว่าเปิดกล้องแล้วก็กลับเข้ามากินใหม่
แล้วก็เพชรใหม่
แล้วก็เพชรไม่ค่ะ
แซ่บขนาด
อ้ายมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แน่จะบ่ได้
บ่าวโม
กินตำบักหุ่งค่ะ
ตำอีกบ่ เอาอีกบ่
ตามอีกบ่ต้า
บ่าวโม
ตามอีกบ่
เพิ่นมา
ตามอีกเดี๋ยวน้ำมันต่ำก็ได้
โอ้
สวดรถบ่
โดยช่วยเลย
บาโมอยากกินน้ำแดงนะบาโม
เย็นให้เพิ่นแหน่
มาหาก็บ่ยอมหยินน้ำให้กิน
เอาน้ำมาถวายอามาลากากีแน่
ก็สิ จ้ะเขาสิเลิกคบเจ้าแล้วล่ะ
อืม
เราคบเจ้าแต่หึง
2 ปี
จังหวะไปคบมาโดนเลยเนาะ
<laughs>
Thank you so much.
ปาติโต มาแต่ทางใดเนาะ พะลงทีม
โอ้ย
ข้าก็จะได้ไม่เหรอ ลงไม่ได้
เพชรเด
เข้ามาเถอะแม่แม่เล่า
พาลูกเล่ามาพะบานางอยู่ไก่กระดอก
ป้าเฮ้ย
พาลูกพาเต้ามาผัดบ่ให้เด้าแม่เล่า
ไม่เล่านะพามานะ
ว่าไปหาบอกทุกสิ่งส่งไม้เขาติดเหลืองนะคะ
จัดไป
เดี๋ยวไพ่พาบ้าจ้ะ
เฮ็ดให้ส่งเขาติดเหลืองนะคะ
นิสัย
ส่งมาบอก
มาแม่พี่น้องมากินน้ำกันจ้ะค่ะ ตำหงกับพีช ยันในโลกหอดสอนกึก
แต่กูได้ตัง
จะอีพีห้าตรับแต่ว่ายังเป็นผู้ตักบ่ เพราะน้ำกินนะคะ
บ้านมันบ่อึดบ้านมันปีกเนาะ
แซ่บ ใช่จะออกจาน
กูอยากเห็นโตมันต่ำเด้
บ่ได้ถือที่เดี๋ยวมาขาย
ว่ามีดยางมากเลย
ได้นั่งข้างหลังกันนะแต่ไม่
บ่
ไปนี่ ครีมกะลีมคือมันเคยเขียนคือมี มันบ่ทันได้นั่น
แซ่บบ่บ่าวตา
สุดยอดเลยซีมือเจเนี่ย มื้อหน้ายันได้มาอีก
วืน
มาถือเป็ดกับไก่มาพร้อม
<laughs>
เป็ดไก่อยู่
บ้านคอยนะไก่ก็บ่มีเป็ดก็บ่ได้มีได อย่าเลี้ยวหาเด้อบ่มีเลี้ยวหาก็บ่มี
รักบ่เห็นบ่
บ่เห็นบ่มีพ่อบ่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อยากกินเป็ดกินไก่ผู้ว่าก็ว่าไป
ว่าเพิ่นเลี้ยงแต่ผู้ชาย
เด้นี่ไก่
ไก่ข้าว
ไก่ข้าว
ไก่ไก่ไก่ข้าว ไม่เป็นไรยามเกลือคือเจ้าพี่น้องเอ้ยไก่กะลายบอกคือมันจะไก่อำมาลา เป็ดกับเป็ดอำมาลา
สู้เอาเลยบ่อยากตำ
ไก่กับไก่น้องคำ
ไหม
โอ้
แซ่บไหม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ส่วนน้ำ
เอามาเอือบลงนี่ไปแซ่บ
มันน่าไปแล้วครับ
แซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บแซ่บมันแซ่บไหมแซ่บไหม
อารมณ์เลย
เมื่อกูเบิ่งคลิปแล้วกูเบิ่ง3-4เทื่ออีนี่กูจะเจ็บท้อง กูอันเลื่อนหาตำหน่องนั้นหดไปหัว เล่นเองแล้วก็โอ๊ยอยากตาย
หัวกับหัวเอง
พี่น้องเอ้ยผู้บ่าวกับบ่กินบ่จักอิ่ม
สร้างเรื่องเสื้อผู้
บ่ต่ำเขามาสุบกันเจ้าค่ะ
กินยังกับบ่ยัง
ชนะนะบ่โมนะ
มาแล้วบ่สัญญาณ
แบกเป็ดกับไก่มาต้มเด้อบ่โมเด้อ
ชนะ
แล้วก็เบียกเราขาวมาจากเป็ดจากใด กินได้ที่แล้วเฮาก็ไปตีกันอยู่ป่า
ตีกันอยู่ป่าผมบ่
ใครสิเก่ง
บ่าวตาอันนี้เราเก่ง
จนมาเขาเมาแล้วเขาก็ตีกันเลย
ตีปฏิกับผู้ชายนี่สิเขาบอกเฮ้ย
เอาจนหนักใจดิ
ไม่คอดแล้วแหละ
ไม่ได้เข้าใจก็มา
ถ้าเรามากซาดีปะนั้นไม่จะไปคอดแล้วนวลมันโหลด เสียงมันห้องมันค้างโอ้เออบัดนี้ก็นำโอ้มันคักไปเนาะ
แง้งอ่ะติ ใส่ไงอีเบิ่ง จะนำบ่สม
คนใส่คนใส่ มันมาแล้วนะ
มากันยังแสบอยู่ซู
ยอด
สู้เอาใหม่
ใจโอตาฮิวมา
บ่าวตาหิวข้าว
แซ่บบ่กิน กินข้าวกับปีแซ่บบ่
จ้า
สีมือเจ๊
กินข้าวกับพี่น่ะแซ่บอยู่บ่
พี่คนงาม
บ่แม่นะเนื้อแหละนอนไหลเลือไหลเลือไข่หัวคุกหัวโกนนะคะ เออสิได้มาขอขมาแม่บ่อยู่นี่แหละ
มาฮอดนี้ก็ขอจบคลิปลงให้ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวโมแน่เด้อ
น้อง
เอาส่งบ่โมไปบ่ได้ผ่า
น้องพุ่นนะ
เนาะไผ
ใต้นะพันไม่ชอบเนาะ